โอเคสวัสดีครับ มากันได้เลยจ้า อ๋อไม่เห็นหน้าใช่ไหม อ่าได้ได้เอาแว่นตามาแล้ว อ่าสวัสดีครับสวัสดีคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านนะครับเอากระดิ่งผมหายอีกแล้วแว่นตาเจอแต่กระดิ่งหาย วันนี้อยู่ที่ พี เจ พี เค พี เค ตัว K ใช่ไหมแหมวัน <laughs> พี เค Perfect คุณลูกค้า อ๋อนี่ไงคุณลูกค้านี่โลโก้เขาจะอยู่อย่างเงี้ย พี เค Perfect อ๋อคุณลูกค้ามองไม่ชัดใช่ไหม อ่ามาอยู่ตรงนี้นะฮะสองใบสามร้อยบาทนะคุณลูกค้าสองใบสามร้อยบาทนะใบละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเราขายสองใบสามร้อยบาทคุณลูกค้าเราจัดรายการเบื้องต้นนะคุณลูกค้าจัดรายการถึงวันที่สิบห้าแค่นั้นเองนะวันที่สิบห้าแค่นั้นเองวันนี้ที่มาเปิด Live เพราะว่าสินค้ามาใหม่คุณลูกค้าเรามาเปิด Live สินค้ามาใหม่เลยมาใหม่ๆแบบแกะออกจากลังใหม่ๆคุณลูกค้าพลาสติกยังไม่เอาออกเลยเห็นไหมเนี่ย พลาสติกเนี่ยพลาสติกยังไม่เอาออกเลยคุณลูกค้าเนี่ยโอ้ยสวยๆเยอะแยะมากมายเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย เนี่ยพลาสติกยังไม่เอาออกเลยคุณลูกค้าเนี่ยลงมาใหม่ๆสวยๆด้วยคุณลูกค้านะนี่ถ้าเวลาเขาลงเสร็จแล้วเนี่ยเขาแกะพลาสติกเสร็จแล้วนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เป็นไงล่ะโอ้นี่ หิ้วสวยไหมเนี่ยนี่อ่ะ ใบละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณลูกค้าอ่าโอเคสองใบสามร้อยบาทคุณลูกค้าสองใบสามร้อยบาทเบื้องต้นอยู่ถึงวันที่สิบห้า กรกฎาคมนะเบื้องต้นนะคุณลูกค้านะแต่เบื้องปลายนะเบื้องปลายในยี่สิบสามใช่ไหมคุณลูกค้าเดี๋ยวดูเวลาก่อน ดีจ้าวันศุกร์วันศุกร์แล้วค่ะพี่รวยนักรักเลยวันศุกร์แล้วพี่เอิงวันศุกร์แล้วสีฟ้านะพี่นะสีฟ้าเออใส่วันนั้นผมใส่สีเอ่อ เอ่อสีเทามา มันเป็นไปกับสีผิวหมดเลยนะคุณลูกค้า ต่อไปผมคิดแล้วว่าผมจะใส่ สีเทาเนี่ยเอาไว้ออกงานออกการที่บ้านดีกว่าถ้ามาทำงานขอเป็นสีแบบแจ่มใสสีแบบสดใสเออเพราะว่าสีผิวผมจะได้ออกมาเป็นสดใสด้วยอะไรประมาณนี้โอเค We Love บุรีรัมย์มีอยู่เก้าสีด้วยกันนะคุณลูกค้าก่อนที่จะมาขายกระเป๋าเราขาย We Love บุรีรัมย์กันก่อนนะ คุณลูกค้าบอกเออเป็นออกมานะเราก็ประมาณนี้ We Love บุรีรัมย์มีสองแบบก็คือแบบคอวีกับคอปกนะคอวีหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทคอปกหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะคุณลูกค้าแบบนี้นะนี่อันนี้สีฟ้าดูที่คอนี่สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้าน้ำทะเลนะแล้วก็มีหกไซส์ด้วยกันไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล แต่ สาม เอ็กซ์ แอล นี่จะมีน้อยคุณลูกค้าก็มาเลือกหาเลือกดูกันแล้วกันนะโอเค We Love บุรีรัมย์ขายอยู่หน้าประชาสัมพันธ์นะมีทั้งหมดเก้าสีด้วยกันนะครับผมวันนี้วันศุกร์สีฟ้า สีม่วงวันเสาร์นะวันอาทิตย์สีแดงวันจันทร์สีเหลืองวันอังคารสีชมพู เดี๋ยว สีชมพูมาเปิด Live เลยเห็นหน้าชัดเจนเลย <laughs> สีชมพูใส่แล้วสดใสมากวันพุธสีเขียวก็โอเคนะใช้ได้นะวันพฤหัสสีส้มนี่ก็ยิ่งสดใสมากเลยแล้วก็มีสีพิเศษอีกสองสีก็คือสีเทากับสีน้ำเงินนะคุณลูกค้าโอเคนะเก้าสีด้วยกันเก้าสีอ่ะ PK Perfect กระเป๋าแบรนด์ PK Perfect ไม่ใช่กระเป๋าแบรนด์แฟทิ้งนะคุณลูกค้านะไม่ใช่ <laughs> PK Perfect นะใบละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทใบเล็กใบใหญ่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาททุกใบแล้วก็พิเศษสองใบ สองใบสามร้อยบาทนะนี่อันนี้ตัวอย่างตัวอย่างให้ดูคุณลูกค้าดูเป็นตัวอย่างเพราะว่า แบบต่างๆนี้เยอะมากๆคุณลูกค้าเยอะจริงๆกระทั่งผมแบบผมจะรู้จะหาตัวไหนมาโชว์ให้คุณลูกค้าแล้วแบบสวยๆเยอะเลยนะใบละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะฮะสองใบสามร้อยบาทนะคุณลูกค้าอยู่นานไหมโอเคอยู่อ่ะ เบื้องต้นสิบห้ากรกฎาคมเดี๋ยวต่อรายการให้ถึงวันที่ยี่สิบสาม น้องยี่สิบสาม ยี่สิบสามกรกฎาคมเหรอเนาะ <laughs> นะนี่ก็ ไม่ผมผมเห็นเนี่ยนี่เนี่ยเวลาสะพายอย่างเงี้ยใส่ เอกสารแท็บเล็ตอันอันเล็กนะแท็บเล็ตอันประมาณสักสิบนิ้วอ่ะ แท็บเล็ต อ่าสิบนิ้วแล้วก็โทรศัพท์ ก็โอเคนะคุณลูกค้าสวยๆห่อข้าวไม่ใช่ไม่ใส่ห่อข้าวโอ้ ใช้ได้ใช้ได้สวยๆคุณละ PK Perfect นะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสองใบ สองใบสามร้อยบาทเอ่อกระเป๋าเอกสารใช่ไหมคุณลูกค้ามีอยู่จ้ามีอยู่ ใส่เอกสารมีค่ามีมีมีนี่นี่ เนี่ย เอกสารได้ เอกสารได้แท็บเล็ตได้โอ้โห สุดยอดเลยสะพายได้ไหมสะพายได้คุณลูกค้าสายสะพายอยู่ด้านในนะแล้วก็หิ้วอย่างนี้ได้เนี่ยเนี่ยคุณลูกค้าฟังเสียงฟังเสียงอันนี้ก็คือ <laughs> โอ้โหที่จับฟังเสียงฟังเสียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสองใบสองใบสองใบสามร้อยบาทนะมีเยอะคุณลูกค้ามีเยอะตอนนี้ของใหม่ๆลงมาเพียบเลยนะเพียบเลยนะคุณลูกค้าเนี่ยอยู่ในถุงเนี้ยแสดงของกำลังออกจากลังมาใหม่ๆอยู่เดี๋ยวเขาก็จะแกะจะแกะโชว์จะแกะไม่ใช่แกะโชว์หรอกแกะขายเลยแหละเนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยคุณลูกค้าชอบอย่างเงี้ยก็โอเคนะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสองใบสามร้อยบาทนะสองใบสามร้อยบาทนะคุณลูกค้าเนี่ย แบรนด์ PK PK Perfect นี่มีสองกระเป๋าด้วยสองกระเป๋าเนี่ยใช่ไหมคุณลูกค้านะสายสะพายอยู่ด้านในคุณลูกค้าอยากสะพายอยากจะหิ้วเนี่ยสะพายอยู่ด้านในนะคุณลูกค้านะล็อกสองข้างโอเคด้านนี้สองข้างก็สะพายได้เลยคุณลูกค้าแบบสุดยอดแล้วนะฮะใบละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแค่นั้นเองมีหลายสีด้วยคุณลูกค้าจะดูสีอะไรบอกมาได้เลยจ้าอันนี้ก็ชมไปแล้วเมื่อกี้นะเสียงอะไรดังเอ่ย <laughs> นี่นี่ก็สวยเห็นนะเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสองใบสองใบสามร้อยบาทนะคุณลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะซื้อสองใบแหละซื้อเอาไว้เลย ปีหนึ่งจะลงสัก น่าจะสองหรือสามครั้งนี่แหละคุณลูกค้าสามครั้งอ่ะสามครั้ง PK Perfect Deal รายการก็ปีหนึ่งสามครั้งมาเจอกันนะคุณลูกค้าไม่ไม่มีเคาน์เตอร์ประจำนะไม่มีเคาน์เตอร์ประจำเป็นเคาน์เตอร์จัดรายการก็จะปีหนึ่งก็ประมาณ สองถึงสาม ครั้งฉะนั้นถ้า PK Perfect ลงแล้วก็มาเลยคุณลูกค้ากระเป๋า PK มาคุณลูกค้าก็มาติดตามได้เลยนะจ๊ะติดตามได้เลยมีหลายแบบให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหาด้วยหลายแบบหลายสีด้วยนะมีหลายแบบมากๆเลยคุณลูกค้านะลองดูนะเดี๋ยวผมให้ดูนะเดี๋ยวผมให้ดูนะโอ้โห เนี่ย เนี่ย คุณผู้หญิงชอบแบบนี้นะอันนี้ยังไม่แกะเลยคุณลูกค้ายังไม่แกะเลยพอแกะมาก็จะสวยสวยหรูอลังการงานสร้าง <laughs> เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยคุณลูกค้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหวันนี้ก็ยังไม่ได้แกะ เนี่ย สวยๆทั้งใบเล็กใบใหญ่นะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทหมดเลยสองใบอ่าสามร้อยบาทเนี่ยใบเล็กใบใหญ่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทหมดนะคุณลูกค้านะแล้วก็สองใบเนี่ยสามร้อยบาทมีทั้งหมดเลยนะมีสายสะพายให้ด้วย พี เค Perfect ทนทานทนอยู่แล้วคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงบางคนชอบแบบนี้นะเนี่ยบางคนชอบแบบนี้เนี่ยคุณผู้หญิงบางคนชอบแบบนี้สะพายโอ้ยเหมาะนะเนี่ยเครื่องสำอางนะอ้าวรูปภาพผมหายไปไหนเนี่ยอืมอ่าบางคนชอบแบบนี้สวยด้วยเห็นไหมเนี่ย อืม เออเหมาะนะ <laughs> ไม่สะพายมาทำงานใช่ไหมไม่ใช่เหรอเออก็โอเคนะคุณลูกค้าเนี่ยโอเคสะพายมาทำงานใช่ไหมได้ได้ได้คุณลูกค้ามีหลายแบบเยอะจริงๆคุณลูกค้านะเดี๋ยวพาชมพาดูนี่กระเป๋าสตางค์ก็มีแบบนี้นะเนี่ยกระเป๋าสตางค์ก็มีนะหรือกระเป๋าใบเล็กแบบนี้ก็มีนะก็นี้ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเช่นเดียวกันสองชิ้นสองใบก็สามร้อยบาทคุณลูกค้ามีสายสะพายอยู่ด้านในด้วยเห็นไหมเนี่ยสายสะพายด้านในแบบนี้นะนี่นี่นะนี่เห็นไหม สายสะพายด้านในเนี่ยสีอะไรล่ะเอาสีแดงก็ได้นี่ ก็สวยด้วยมาตรฐานสากลเลย พี เค Perfect นะเนี่ย มี เอ่อเขาเรียกอะไรนะ มีหลายช่องพูดง่ายๆหลายช่อง เนี่ยหิ้วไปไหนกันไหนได้สบายสบายนะครับ พี เค Perfect คุณลูกค้าอ่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ใช่ไหมกองแบบยังกับภูเขาแบบเยอะมากๆเยอะจริงๆกระเป๋าแบบธรรมดากระเป๋าแบบอืมผ้ายีนก็มีอย่างเงี้ยนี่นี่ผ้ายีน นี่อย่างงี้เนี่ยคุณลูกค้าเนี่ยเดี๋ยวเจอกันหลายรอบอยู่คุณลูกค้านะก็จะหมดรายการวันที่ยี่สิบสามนี่ก็เจอกันหลายรอบตอนนี้ก็ ไปสิ้นสุดรายการยี่สิบสามนะเพราะว่าเขาขายดีมากๆแล้วก็มาเพิ่มสินค้าอีกเราก็ต่อรายการให้คุณลูกค้านะคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านก็รีบเร่งเร็วไวพอดีไซส์ที่มีอยู่อาจจะหมดนะคุณลูกค้านะเนี่ยแบบนี้ก็มีนะสะพายก็ได้นี่สายสะพายอยู่ด้านในตรงนี้สะพายก็ได้นะแล้วก็หิ้วได้ไหมเออ โอ้อันนี้อันนี้สะพายได้อย่างเดียวคุณลูกค้าหิ้วไม่ได้นะ อ๋อสะพายได้อย่างเดียวตัวนี้หิ้วไม่ได้มีหลายช่องด้วยในข้างในมีหลายช่องนะคุณลูกค้านะเนี่ยเนี่ยแบบนี้ก็สวยแบบนี้ก็สวยนะโอ้โหอ่ะแบบนี้คุณลูกค้าชอบไหมแบบนี้ชอบไหมชอบก็โอเคมากันได้เลยจ้ะนี้มีหลายช่องด้วยสะพายก็ได้อ่า มีหลายช่องมีหลายช่องแล้วก็มีซิปเก็บแล้วก็หิ้วก็ได้ด้วยคุณลูกค้านะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อใบนะคุณลูกค้าสองใบสามร้อยบาทสองใบสามร้อยบาทอ่ะชอบสีอะไรนะสีอย่างนี้ก็ได้นะนี่ก็สะพายได้หิ้วได้โอ้โหคุณลูกค้าสวยด้วยนะครับนี่มาตรฐานสากลกาเอ่อเขาเรียกอะไรนะ ที่หนีบที่ล็อกโอเคสวยนะครับหรือจะชอบแบบแบนๆยาวๆอย่างนี้ก็ได้นะคุณลูกค้าเปิดมาปุ๊บก็มีหลายช่องให้ใส่สตางค์ใส่ธนบัตรใส่เหรียญโอเคได้บัตรเครดิตก็ใส่ได้ไหมใส่ได้จ้าแบบนี้เลยนี่นะครับสวยด้วยสีสวยเยอะแยะมากมาย สียีน นั่นแหละท่านชอบสียีนนะสวยด้วยแล้วก็ให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันเยอะแยะช่วงนี้มาเพิ่มมาเติมมาใหม่ๆกันโอ้โหคุณลูกค้านะผม ไม่รู้จะหยิบอะไรให้คุณลูกค้าดูโอ้นี่ก็สวยนะ อืมเนี่ย พี่คนขายบอกมาให้ทันนะจ๊ะอืม ใครใครอยู่ใกล้ห้างทวีกิจก็รีบมานะที่ Taweekit Supercenter กับโปรโมชั่นหนึ่งนะคุณลูกค้านะโปรโมชั่นหนึ่งคือคือโปรโมชั่นตรงประตูสองตรงอ่าตรงตรงแบรนด์เนมทั้งหมดเนี่ยนี่เลย สวยด้วยหลายช่องด้วยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสองชิ้นสามร้อยบาทนะคุณลูกค้านะแบบสวยๆแบบสวยๆเยอะๆจริงๆนะคุณลูกค้าอันนี้ก็สวยนะ เนี่ยโอ้โหเนี่ยเนี่ยนี่ก็สวยคุณลูก อืม อืม เนี่ยเนี่ยคุณลูกค้าดูดูดูที่ผมให้ดูเห็นไหมเห็นไหมโอ้โหนี่ เนี่ยอือหือเนี่ยคุณลูกค้านะเนี่ยเยอะจริงเนี่ยเยอะจริง เนี่ยเนี่ยสะพาย พี เค Perfect นะคุณลูกค้านะมีสายสะพายให้ด้วยมากันได้เลยจากคุณลูกค้ามีหลายสีมากๆหลากหลายสีหลายใบใบเล็กใบใหญ่ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสองใบซื้อสองใบก็สามร้อยบาทนะคุณลูกค้าบางคนชอบแบบนี้นี่ อย่างเงี้ยนี่หิ้วได้สะพายได้ไหม อันอ๋อนี้หิ้วได้อย่างเดียวคุณลูกค้านี่หิ้วได้อย่างเดียวมีซิป ฝั่งนี้แล้วก็ เปิด ช่องมีซิปด้านในอีกโอ้ยคุณลูกค้าคุ้มคุ้มคุ้มจริงๆเนี่ย พี เค Perfect คุ้มคุ้มคุณลูกค้าคุ้มมากๆนะก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับกับ กระเป๋ากระเป๋า กระเป๋าแบบนี้นะถูกแล้วคุณลูกค้านะไม่ต้องไปซื้อพงซื้อแพงหรอกนี้อย่างนี้แหละขนาดนี้กำลังพอดีนะราคากำลังได้ด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ก็อย่างนี้เลยคุณลูกค้านะเหมาะเหมาะเหมาะแบบนี้เลยนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับสองชิ้นสองชิ้นสามร้อยบาทแค่นั้นเองนี่เหมาะมากๆบรรยากาศแบบอื้อหือเนี่ยมีหลายแบบหลายแบบคุณลูกค้าหลายแบบเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้แกะเลยเห็นไหม พี เค Perfect นะอ่าสีดำสีดำมีลวดลายสีดำแบบธรรมดานี่แบบนี้ก็หลายๆท่านก็ชอบนะแบบนี้นะ เนี่ย สะพายหิ้วได้สะพายได้คุณลูกค้าปรับเส้นปรับสายได้เสมอนะนี่นะครับนี่คุณลูกค้าลองดูแล้วกันเห็นไหมเนี่ย โอ้โห ผมว่าคุ้มนะคุณลูกค้านะคุ้มจริงๆเนี่ยคุ้มมากๆเลยมากันได้เลยจ้ะเนี่ยคุ้มคุ้มจนกระทั่งแบบไม่ไม่รู้จะบอกว่าคุ้มยังไงแล้วนะคุณลูกค้านะใบละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเองสองสองใบเลยคุณลูกค้าเนี่ยสองใบก็เลือกคนละแบบแล้วกัน แบบจะได้ไม่ซ้ำเวลาเราถือไปนู่นไปนี่จะได้ไม่ซ้ำแบบกันนะคุณลูกค้านะนี่นะครับโอ้โหเดี๋ยวผมกำลังหาวิธีปิดอยู่ ด้วยความที่เราไม่เคยใช้นี่สะพายได้สบายๆยังไงคุณลูกค้านะเอออยากรู้ว่าสะพายสวยไหมก็ต้องนี่ลองดูนะ เคย นี่โอ้ ไม่ได้มองเห็นข้างล่างเลยไงเห็นแต่ข้างบนประมาณนี้นะ <laughs> อ่ะ พี เค Perfect คุณลูกค้ามากันได้เลยจ้ะนี่อ่ะนี่แบบนี้อ่ะแบบนี้นี่อ่ะกล้องอยู่ไหนเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสองชิ้นสามร้อยบาทแค่นั้นเองนะครับอยู่ถึงวันที่ยี่สิบสามคุณลูกค้ายี่สิบสามกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะนะที่ห้าง Taweekit Supercenter จะสีดำสีน้ำตาลนะจะสีดำแบบไหนน้ำตาลแบบไหนสีขาวก็มีนะคุณลูกค้านะเนี่ยนี่สีขาวนี่สีขาวก็มีเห็นไหมเนี่ยเออสีขาวเปลือกไข่สวยๆด้วยนะสวยมากๆเลยตอนนี้กำลังอของใหม่ก็กำลังแกะออกมาจากลังเลยคุณลูกค้าเนี่ย คนส่งมาส่งละ พี เค Perfect นะ Perfect นะแล้วก็สีเขียวก็มีอ่าสีฟ้าแบบนี้ก็มีนะคุณลูกค้าชอบแบบไหนชอบสีอะไรเลือกได้เลยกับ พี เค Perfect นะคุณลูกค้านะเห็นไหมเนี่ยกระเป๋าหน้ามีสองเนี่ยเนี่ย ด้านไหนก็มีช่องเยอะแยะมากมายให้คุณลูกค้าได้ใส่สิ่งของกันแบบคุ้มคุ้มคุณลูกค้าคุ้มจริงๆนะคุ้มกับราคาด้วยแล้วก็คุ้มกับการใช้งานด้วยคุณลูกค้าใช้งานนี่ก็นะยาวนานนะคุณลูกค้านะนี่ หนังไม่ใช่ว่าจะหนังแบบธรรมดาธรรมดานะหนังพิเศษคุณลูกค้าหนังพิเศษนะเนี่ยนี่มีหลายแบบด้วยแบบนี้ก็มีนะ นี่นี่ไงอ่ะ เนี่ยแบบนี้ก็สวยเนี่ยแบบอ่า อ่าแบบสียีนก่อนหน้านี้นะฮะก็มีกระเป๋าใบเล็กใบใหญ่อย่างนี้คุณลูกค้าเห็นไหม นี่เห็นไหมโอ้โห สวยสวยสวยๆนะคุณลูกค้าสวยจังเลยอันนี้ก็สีดำที่สวยยังไม่ได้แกะเลยใส่เอกสารใส่โทรศัพท์ใส่แท็บเล็ตใส่อะไรได้หมดนะครับกระเป๋าเอกสารก็เหลือน้อยแล้วนะคุณลูกค้านะ นะเนี่ยก็อันนี้ก็ใส่เอกสารได้ใส่เอกสารได้นะเอกสารไปทำงานเอกสาร เอ สี่ เอ่อน่าจะเป็น เอ สี่ ได้ เอ สาม คงไม่ได้ เอ สาม ก็จะเบียดกันนิดหนึ่งเอกสาร เอ สี่ ใส่หนังสือใส่แท็บเล็ตนะฮะนะแล้วก็ติดตัวไปด้วยก็เยอะโอ้โหคุณลูกค้าคุ้มคุ้มผมบอกแล้วคุ้มเงี้ยก็คุ้มเลยนะครับนะกระเป๋า พี เค คุณลูกค้าเรียนเชิญกันได้เลยที่ห้าง Taweekit Supercenter ตอนนี้ มาเพิ่มมาเติมให้คุณลูกค้าช็อปกันเต็มที่ช็อปกันเต็มที่นะชอบสีอะไรบอกบอกบอกนะคุณลูกค้าเนี่ยบางคนชอบสีแบบนี้นะอืมเห็นไหม แต่บางคนชอบแบบนี้อ่าคุณลูกค้าชอบแบบไหนสีอะไรบอกกันได้เลยนะเดี๋ยวพนักงานขายช่วยหาให้ช่วยหาให้นะนี่เนี่ยธรรมดาอย่างนี้ก็ได้นี่อันนี้อันนี้อันนี้เป้หลังเป้หน้า <laughs> เป้หน้าคือสะพายด้านหน้าคุณลูกค้าเนี่ยเนี่ยเห็นไหมโอ้ยคุ้มเลยในใส่เอกสารได้ไหมใส่แท็บเล็ตได้ไหมได้บางๆอย่างนี้หิ้วไปไหนมาไหนได้สบายๆคุณลูกค้านี่มีที่ล็อกที่ลงที่ล็อกได้ทุกอย่างครบหมดเลยเห็นไหมกระเป๋า พี เค นะคุณลูกค้าเรียนเชิญกันได้เลยนะที่ห้าง Taweekit Supercenter อยู่ตรง โปรโมชั่นหนึ่งนะครับนี่โปรโมชั่นหนึ่งห้างทวีกิจนะคุณลูกค้านู่นเดินมาทางประตูสองเซเว่นเส้น เจอโปรโมชั่นหนึ่งคุณลูกค้าอยู่ตรงนี้อยู่ตรงกลางเลยแล้วคุณลูกค้าก็มาจากประชาสัมพันธ์นะมาจากแผนกประชาสัมพันธ์ก็เดินตรงมาเส้นนี้เลยเส้นประตูสองเซเว่นเส้นนี้แหละแล้วก็จะเจอคุณลูกค้านี้อยู่ตรงกลางตรงนี้เลยด้านตรงข้ามกับร้านเทลมีนะคุณลูกค้าอยู่ตรงนี้เยอะแยะมากมายกับกระเป๋าให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับนี่กระเป๋าเยอะจังเลยเยอะจริงๆนะไม่ซ้ำแบบกันคุณลูกค้าไม่ซ้ำแบบกันเลยนะครับเลือกซื้อเลือกหาได้ใบละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสองใบสามร้อยบาทนะสองใบสามร้อยบาทนะคุณลูกค้านี่ สองใบสามร้อยบาทโอเคนะครับนี่ อือหือเยอะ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 นี่กระเป๋าเอกสารก็มีนะครับอ่ะโอเคนะครับหอมปากหอมคอกับ PK วันนี้นะฮะ PK Perfect เนาะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคุณลูกค้านะสองใบสามร้อยบาทนะครับเจอเจอกันในช่วงต่อไปของ Taweekit Live นะคุณลูกค้าอ้าวช่วงนี้ก็หลีกทางให้คุณลูกค้านิดหนึ่งนะโอเคนะเจอเจอกันในช่วงต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ